วันนี้คุณให้กำลังใจตัวเองหรือยังในชีวิตประจำวัน เรามักจะให้กำลังใจคนอื่นอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงาน เพื่อนสนิท หรือครอบครัว แต่เคยถามตัวเองไหมว่า เราเคยให้กำลังใจตัวเองบ้างหรือเปล่า การให้กำลังใจตัวเองสำคัญมาก เพราะในหลาย ๆ ครั้ง คนที่จะสามารถช่วยให้เราผ่านช่วงเวลายากลำบากได้มากที่สุดคือตัวเราเอง วันนี้เราจะมาพูดถึงความสำคัญของการให้กำลังใจตัวเอง และวิธีที่คุณสามารถทำได้ในทุกๆวัน พร้อมตัวอย่างที่จะช่วยให้เห็นภาพชัดเจนขึ้น ความสำคัญของการให้กำลังใจตัวเอง หนึ่ง ช่วยเพิ่มความมั่นใจ เมื่อเราส่งเสริมความคิดที่ว่าเราสามารถทำสิ่งต่างๆได้ การให้กำลังใจตัวเอง จะช่วยสร้างความเชื่อมั่นในตัวเองมากขึ้น การเชื่อว่าตนเองสามารถประสบความสำเร็จ หรือผ่านพ้นสถานการณ์ใดๆไปได้ เป็นปัจจัยสำคัญที่ช่วยขับเคลื่อนให้เราก้าวไปข้างหน้าในชีวิต เช่น ถ้าคุณกำลังเตรียมตัวสำหรับการสอบหรือสัมภาษณ์งาน การพูดกับตัวเองว่า ฉันเตรียมตัวมาอย่างดี ฉันสามารถทำได้ จะช่วยเสริมสร้างความมั่นใจ และลดความกังวลที่เกิดขึ้น ทำให้คุณสามารถทำได้ดีในสถานการณ์จริง สอง ช่วยลดความเครียดและความวิตกกังวล ในชีวิตประจำวัน เราต้องเผชิญกับความกดดันและปัญหาต่างๆอยู่เสมอ การให้กำลังใจตัวเอง จะช่วยให้เราผ่อนคลายจากความเครียด และช่วยให้เรามองปัญหาในแง่ที่เป็นบวกมากขึ้น การบอกตัวเองว่า ทุกอย่างจะดีขึ้น หรือฉันทำได้ดีที่สุดแล้ว จะทำให้เราไม่จมอยู่กับความเครียดนานเกินไป เช่น เมื่อคุณเจอวันที่เหนื่อยล้าจากการทำงาน คุณอาจรู้สึกว่าทำงานไม่สำเร็จตามเป้าหมายที่วางไว้ แทนที่จะโทษตัวเอง ลองพูดว่า วันนี้ฉันทำดีที่สุดแล้ว พรุ่งนี้ค่อยเริ่มใหม่ ความรู้สึกท้อแท้จะลดลง และคุณจะรู้สึกมีแรงใจกลับมาทำงานใหม่ในวันถัดไป สาม เป็นการสร้างนิสัยในการดูแลตัวเอง การให้กำลังใจตัวเอง ไม่ใช่เพียงแค่การพูดคำดีๆ แต่เป็นการดูแลตัวเองในมิติต่างๆ ทั้งด้านอารมณ์และจิตใจ มันเป็นการยอมรับว่าตัวเราเองก็ต้องการการสนับสนุนเช่นกัน หากเราฝึกให้กำลังใจตัวเองอย่างสม่ำเสมอ มันจะช่วยให้เราสามารถรับมือกับสถานการณ์ที่ยากลำบากในชีวิตได้ดียิ่งขึ้น เช่น หากคุณมีความผิดพลาดในการทำงาน แทนที่จะจมอยู่กับความรู้สึกผิด การให้กำลังใจตัวเองด้วยการบอกว่า ฉันจะเรียนรู้จากข้อผิดพลาดนี้ และครั้งหน้าฉันจะทำได้ดีขึ้น จะช่วยให้คุณมีกำลังใจในการพัฒนาตัวเอง สี่ สร้างแรงบันดาลใจในการทำสิ่งใหม่ๆ เมื่อเราให้กำลังใจตัวเอง เราจะเกิดแรงบันดาลใจในการลองทำสิ่งใหม่ๆ หรือลงมือทำสิ่งที่ไม่เคยทำมาก่อน การสนับสนุนตัวเอง เป็นการเปิดโอกาสให้กับตัวเราเอง ในการเจริญเติบโต และทำสิ่งที่อาจจะดูยากหรือท้าทาย เช่น ถ้าคุณอยากเริ่มต้นธุรกิจใหม่ แต่กลัวความล้มเหลว การให้กำลังใจตัวเองด้วยการพูดว่า ทุกคนเริ่มจากศูนย์ ฉันจะทำให้ดีที่สุด จะช่วยให้คุณมีความกล้าที่จะลงมือทำในสิ่งที่คุณฝัน วิธีการให้กำลังใจตัวเองในแต่ละวัน หนึ่ง เขียนสิ่งดีๆ ที่ตัวเองทำได้ การจดบันทึกถึงความสำเร็จเล็กๆน้อยๆ ในแต่ละวัน จะทำให้คุณเห็นว่า แม้ในวันที่คุณรู้สึกไม่ประสบความสำเร็จ แต่ก็ยังมีสิ่งดีๆที่คุณทำได้ การให้กำลังใจตัวเองแบบนี้ จะทำให้คุณมีความสุขและมีแรงบันดาลใจเพิ่มขึ้น เช่น คุณอาจเขียนว่า วันนี้ฉันจัดการประชุมได้ดี แม้ว่าจะเหนื่อย แต่ฉันก็สามารถควบคุมสถานการณ์ได้ สิ่งนี้จะทำให้คุณรู้สึกดีกับตัวเอง และพร้อมรับมือกับสิ่งที่ต้องทำต่อไป สอง พูดคำดีๆกับตัวเองในกระจก การพูดให้กำลังใจตัวเองในกระจก เป็นวิธีที่ทรงพลัง การมองตาตัวเองและพูดว่า ฉันเชื่อในตัวเอง หรือ ฉันทำได้ จะสร้างความเชื่อมั่นที่มากขึ้น และทำให้คุณมีพลังที่จะก้าวข้ามทุกปัญหา เช่น ทุกเช้าคุณอาจใช้เวลาสัก สองถึงสาม นาทีหน้ากระจก เพื่อพูดคำให้กำลังใจตัวเอง เช่น วันนี้ฉันจะทำให้ดีที่สุด หรือ ฉันพร้อมรับมือกับทุกสิ่ง มันจะเป็นการเริ่มต้นวันใหม่ที่เต็มไปด้วยพลังบวก สาม ใช้เวลาในการทำสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุข การทำกิจกรรมที่เราชอบหรือทำให้เราผ่อนคลาย เป็นวิธีการให้กำลังใจตัวเองในรูปแบบหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นการอ่านหนังสือ ฟังเพลง หรือออกไปเดินเล่น การให้เวลาแก่ตัวเองในการทำสิ่งที่คุณรัก จะช่วยเติมเต็มพลังงานและทำให้คุณรู้สึกดีขึ้น เช่น หากคุณชอบออกไปเดินเล่นในสวน การใช้เวลาในช่วงเย็นสักครึ่งชั่วโมง ในการเดินเล่นคนเดียวเพื่อฟังเสียงธรรมชาติและผ่อนคลาย จะช่วยให้คุณรู้สึกสดชื่น และคลายความเครียดจากการทำงาน การให้กำลังใจตัวเอง เป็นสิ่งสำคัญที่ไม่ควรมองข้าม เพราะมันคือการสร้างแรงบันดาลใจ และเสริมความเชื่อมั่นให้กับตัวเราเองในทุกๆวัน ไม่ว่าคุณจะเจออุปสรรค หรือความกังวลใดๆก็ตาม การให้กำลังใจตัวเองจะเป็นสิ่งที่ช่วยให้คุณก้าวผ่านทุกความยากลำบาก และพัฒนาตัวเองให้ดียิ่งขึ้นทุกวัน หากคุณชอบบทความดีๆแบบนี้ หรืออยากให้ทางเราเพิ่มเติมหัวข้อไหนเป็นพิเศษ สามารถพิมพ์คอมเมนต์ใต้วิดีโอนี้ได้เลย ที่สำคัญ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้กับช่อง พัฒนาตนเองวันละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็สำเร็จได้ เพื่อจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่จากเรา ที่จะทำให้คุณมีพลังและสร้างแรงบันดาลใจดีๆ ให้คุณในทุกๆวัน สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ